สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงณัฐจุฑามีสินค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงกนิกาจอมพาปินค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงอรพรินทร์ศรีคำภาค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาทำการวัดค่าแอมโมเนียในน้ำค่ะ ซึ่งเราจะทำการหาค่าแอมโมเนียในน้ำมีทั้งหมด 5 จุดในโรงเรียนของเราค่ะ จุดที่ 1 สระน้ำข้างเล้าไก่ จุดที่ 2 สระน้ำศูนย์การเรียนรู้ จุดที่ 3 แหล่งธรรมชาติหลังโรงเรียน จุดที่ 4 น้ำดื่ม เครื่องทำความเย็น และจุดที่ 5 น้ำประปาค่ะ
ค่ะ อุปกรณ์ของเราก็จะประกอบไปด้วย 1. ชุดตรวจแอมโมเนียมน้ำจืด 2. บีกเกอร์ 3. เทอร์โมมิเตอร์ และ 4. Universal Indicator Paper ค่ะ
ค่ะสำหรับขั้นตอนการหาค่าแอมโมเนียในน้ำนะคะ 1. วัดอุณหภูมิของน้ำ 2. หาค่า pH ของน้ำ 3. หาค่าแอมโมเนียอิสระจากชุดตรวจโดยเทียบสีจากคู่มือ หลายๆ คนอาจจะยังไม่เคยเห็นภาพ งั้นเราไปชมขั้นตอนการหาค่าของแอมโมเนียในน้ำกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกเราจะนำเทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิของน้ำกันค่ะ ขั้นตอนที่ 2 เราจะนำกระดาษทดสอบ Universal Indicator Paper วัดหาค่า pH ของน้ำค่ะ โดยนำกระดาษมาเทียบสีกับตารางสี เพื่อบอกค่า pH ของน้ำค่ะ ขั้นตอนที่ 3 เราจะใช้ชุดตรวจแอมโมเนียมในน้ำจืด หยดลงไปในแหล่งน้ำที่เตรียมไว้ในบีกเกอร์ เพื่อหาค่าของแอมโมเนียมในน้ำค่ะ โดยเราจะเทแหล่งน้ำตัวอย่างใส่ลงไปในภาชนะทดลอง จากนั้นหยดสาร A1 จำนวน 10 หยดลงไป และเขย่าให้เข้ากัน หลังจากนั้นหยดสาร A2 จำนวน 2 หยดลงไปและเขย่าให้เข้ากัน ทิ้งไว้ 5 นาทีค่ะ ครบ 5 นาทีแล้วหยดสาร A3 จำนวน 5 หยดลงไป และเขย่าให้เข้ากัน ทิ้งไว้ 7 นาที หลังจากนั้นนำสีที่ได้มาเทียบกับตารางสีของชุดตรวจ เพื่อหาค่าของแอมโมเนียมในน้ำค่ะ
ต่อไปเราจะหาค่าแอมโมเนียอิสระในน้ำกันค่ะ แหล่งน้ำจุดที่ 1 คือสระน้ำข้างเล้าไก่ วัดอุณหภูมิได้ 30 องศาเซลเซียส วัดค่า pH ได้เท่ากับ 6 เมื่อเทียบกับ pH และอุณหภูมิจากตารางที่มีค่าเท่ากับ 0.08 และตรวจหาค่าแอมโมเนียในน้ำได้ 0.2 ซึ่งเราจะนำค่าที่ได้มาคำนวณหาค่าแอมโมเนียอิสระได้ดังนี้ 0.08 คูณด้วย 0.2 หารด้วย 100 จะมีค่าเท่ากับ 0.00016 นั่นหมายความว่าสระน้ำข้างเล้าไก่มีแอมโมเนียอิสระเท่ากับ 0.00016 มิลลิกรัมต่อลิตรค่ะ และเราได้หาค่าแอมโมเนียอิสระในแหล่งน้ำอีก 4 แหล่ง มีผลดังนี้ จุดที่ 2 แหล่งน้ำบริเวณศูนย์การเรียนรู้ มีค่าเท่ากับ 0.0016 มิลลิกรัมต่อลิตร จุดที่ 3 แหล่งน้ำธรรมชาติหลังโรงเรียน มีค่าเท่ากับ 0.0011 มิลลิกรัมต่อลิตร จุดที่ 4 แหล่งน้ำดื่มจากเครื่องทำความเย็น มีค่าเท่ากับ 0.00008 มิลลิกรัมต่อลิตร และจุดที่ 5 แหล่งน้ำประปาในโรงเรียน มีค่าเท่ากับ 0.0008 มิลลิกรัมต่อลิตรค่ะ
ค่ะสำหรับผลจากการหาค่าแอมโมเนียอิสระในน้ำทั้ง 5 จุดของโรงเรียนเรา ผลปรากฏว่าค่าแอมโมเนียอิสระในน้ำมีค่าไม่เกิน 0.02 ppm ดังนั้นจึงไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตในน้ำค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ